ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับจุ๋มนะคะ ในคลิปมีดสวยพร้อมใช้งานแล้วก็สะสมนะคะ ถ้าลูกค้าเห็นน่ะ ที่ว่ามีเจ้าของแล้วอะจุ๋มนี่แหละเจ้าของ บอกขาย จุ๋มไปเก็บเก็บงานให้มันแหละจับดีเลย แล้วก็จัดการเองเลยนะจ๊ะเก็บเองนะคะ อันนี้ของจุ๋ม <laughs> บอกขายนะคะ แต่เล่มนี้ขายอยู่นะคะ หนึ่งสามเก้าศูนย์นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ ความยาวใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะคะ ด้ามจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะคะ กิ๊บเก๋นะคะ กิ๊บเก๋แบบนี้แหละลูกค้าเออเห็นไหม แล้วก็จะเล่มโชว์นะคะเอาออกได้นะคะ ลูกค้าเนี่ยที่เขียนเมจิเอาออกได้นะคะ แต่ว่าจุ๋มทำเป็นเคสเฉยๆนะคะ เคสขัดยอกอะ <laughs> เคสขัดยอกอะอย่างไรคะนะคะ นี่เล่มโชว์นะคะ เล่มโชว์นะคะ จะเป็นเหล็กแหนบนะคะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะ ทรงอย่างเบิ่งเอาเองเด้อจะบอกโหแต่ว่าอยากให้ช่างเฮ็ดทรงนี้ให้นะคะ ด้ามพยุงนะคะ อันนี้จะเป็นรอยสแควตกับไม้นะคะนะฝักจะเป็นตัวนี้ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ถ้านับตั้งแต่ตรงนี้กับแปดถ้ามานี่กับสุดนี่กับเก้าอะแล้วแต่ถ้าสุดเนี่ยเหล็กเนี่ยเก้าถ้าเป็นตรงนี้แปดนะคะ ด้ามนะคะ ด้ามจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่สองนิ้วนะคะ สันหนานะคะ สันหนาห้ามิลนะคะ มาพร้อมฝักชุดนี้นะคะเก็บเข้าครับเข้าหูเข้าหูเข้าแจเข้าเข้ามุมมันล็อกล็อกล็อกข้างล็อกนะคะนะคะนะคะ ไม่บรุษเลยเด้อ นะเล่มโชว์นะคะสามเก้าเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะคะ มาเล่มที่หนึ่งมาเลยก่อนมาเชเต้นะคะทิ้งผิวไฟนะคะ เหล็กแหนบตีรอนขึ้นรูปนะคะชุดน้ำมันตามสูตรของช่างด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ยาวสุดจะอยู่ที่สิบสามนิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะสันหนาสันหนา สันหนา ห้าจุดห้า นะ หกกับกระเทินนะ ด้ามยาวนะ หกจุดสอง นิ้วนะคะ ไม่มีฝักย้ำนะคะไม่มีฝัก ย้ำไม่มีฝักนะคะรับมีดอย่างเดียวหมุนมือเสกที่เลยเชือกครบนะคะ ลบออกให้ได้นะคะหนุ่มน้ำใหญ่ลบลบออกอยู่นะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เฮ้ยเล่มที่สองปุ๊บ ขัดเงากระจกนะคะ ฮ้อนนะคะวันนี้อากาศเปลี่ยนเนี่ย จนเริ่มเสียงขึ้นจมูกอีกแล้วเนี่ย เมื่อยๆแล้วเนี่ย แค่คลิปอันนี้ไว้ให้ต่อๆกัน นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะสันหนา สันหนา สันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะหกนิ้วนะคะเล่มนี้ไม่มีฝัก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะมาเล่มที่สามปุ๊บ ด้ามพยุงนะคะกาบทองเหลืองนะคะ เหล็กแหนบนะคะลายสายพานเนาะ ปุ๊บ ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาเจ็ดมิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้านิ้วไม่มีฝัก ห้านิ้วไม่มีฝัก หนึ่ง ห้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยไม่มีฝักนะ ลูกค้ารู้ไหมเนี่ยไม้คู่เนี้ย ห้าร้อยขึ้นนะ แล้วก็ช่างทำใบมีดก็อีกคนทำฝักอีกคนนะ สุดคุ้มอ่ะ จะบอกให้นะจ๊ะ ปุ๊บ เล่มที่สี่นะคะ คล้ายๆกึ่งทรงเหน็บเนาะขัดเงากระจกนะ เวลาคัดเนี่ยถ้าอยากรู้จักว่ากระจกกระจกนะเช็ดมาหมุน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  คือลูกค้าแบบเช็ดสีรถอะล้างรถอะ หมุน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 ออกมานะมันจะออกมานั่นนะ ค่ะ ฝั่งนี้ปล่อยให้เมื่อกี้ หมุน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 นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่สองนิ้วนะคะสันหนาสันหนาหกมิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้านิ้ว เล่มนี้ไม่มีฝัก นะจ๊ะ ไม่มีฝัก เฉพาะมีดไม่มีฝักหนึ่งสามเก้าศูนย์นำส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยหมายเล่มนี้ ชุดพร้อมซองหนังนะคะ พร้อมซองหนังวัวแท้นะคะอันลายจระเข้นะคะ สีดำ น้ำตาล น้ำตาลเข้ม ชัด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  ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้างสุดนะจะอยู่ที่หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้านะคะสันหนาสันหนาสี่มิลนะคะด้ามยาวนะคะห้านิ้วนะคะ เหล็กแหนบนะคะ เดี๋ยวก่อนส่งอ่ะ จะเปิดคมจะดีแล้วก่อนเพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันบอกค่อยคลิป <laughs> เห็นคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะทำคลิปไปหนึ่งรอบแล้วลองกรีดดูไม่ค่อยคลิปเท่าไหร่ นะคะ เล่มที่ห้านะคะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ลำส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะสินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ ว่ามันปัญหาอย่างนี้เนาะฮ้อนนะคะ เดี๋ยวถึงจะพูดมาเธอหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะอยู่เบื้องหลังทั้งหลายเนาะ นะสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจุมีสวัสดีค่ะ